สองเทคนิคในการใช้ไฟดวงเดียวจัดแสงให้สวยแบบง่ายๆนะ เปิดแสงเลยนะครับปุ๊บอ่าแค่นี้ก็สว่างใสทั้งหมดแล้วนะครับ วางไว้ทางหลังกล้องใส่ตัว softbox แบบ lantern จบเลย เราอยากลด contrast หรือว่าเงาดำให้มันน้อยลงนะครับ ก็คือใช้แผ่น สะท้อนแสงนะครับ เราติดตั้งไว้ทางด้านข้างแบบนี้ได้เลยทำให้หน้าของเรานะครับ มันดู soft ขึ้น สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมีเทคนิคในการจัดแสงนะครับ เพียงแค่ไฟดวงเดียวเนี่ยสามารถจัดแสงให้สวยๆเหมือนแสงที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ซึ่งแสงที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ณตอนนี้เราได้ใช้ไฟสตูดิโอถึง สอง ดวง แล้วก็ softbox ถึง สอง อันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมี สอง ทิศทางในการจัดแสงเพียงแค่ไฟดวงเดียว ให้แสงสวยๆเหมือนมีไฟ สอง ดวงเลยนะครับ ไฟที่เราได้เอามาใช้นะครับ ก็คือตัว Nanlite เอฟ เอส สามร้อย บี ซึ่งออกมาใหม่เลยนะครับ ค่าตัวของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างย่อมเยานะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถามว่าถ้าเกิดมีงบน้อยกว่านี้ใช้ไฟตัวอื่นแทนได้ไหมก็สามารถใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nanlite เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ กำลังไฟของเขาก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เอฟ เอส สองร้อย หรือว่า เอฟ เอส สามร้อย ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด เป็นตัว เอฟ เอส สามร้อย บี ที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าเคลวินได้ เพราะว่าไฟของเขาเป็น bicolor นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปจัดแสงนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ ก็จะมี สาม อย่าง อย่างแรกเลยก็คือไฟสตูดิโอนะครับ หรือว่าไฟต่อเนื่องนั่นเองนะครับ อย่างที่สองก็คือตัว softbox นี่ softbox ในวันนี้นะครับที่ผมใช้เนี่ยใช้เป็นแบบ lantern นะครับ เพราะว่าเรามีไฟเพียงแค่ดวงเดียวทำไมเราถึงไม่ใช้โดมทรงพาราโบลิกที่มันเป็นทรงกรวยกลมๆนะครับ เพราะว่าโดมแบบนั้นอ่ะเขาจะเอาไว้จำกัดทิศทางของแสงนะครับ แต่ว่าเรามีไฟดวงเดียว เราอยากได้แสงที่มันกระจายทั่วๆทำให้มันสว่างทั่วๆฉากของเราเลย เราเลือกใช้เป็น lantern แบบนี้นะครับ จะได้แสงที่นุ่มสว่างกระจายทั่วถึงเลยนะครับอ่าอย่างที่สามนะครับก็จะเป็นตัว reflect หรือว่าจะใช้เป็นตัวแผ่นโฟมก็ได้นะครับ ที่มันเป็นสีขาวเนี่ยอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีขาวนะครับ ทึบๆ สามารถที่จะนำมาใช้สะท้อนแสงได้นะครับ ในเทคนิคในวันนี้เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูแบบที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวางไฟในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ไฟในตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยผมจะวางไว้ตรงด้านหลังของตัวกล้องแบบนี้เลย อันนี้คือไฟตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ที่เราวางไว้ก็คือ อันเนี้ยจะเป็นตัวกล้องที่เราใช้อยู่เมื่อตะกี้นะครับ แล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นตัวพิธีกรนะครับ แล้วก็โต๊ะรีวิวนั่นเองนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟที่ให้แสงสว่างเพียงแค่ดวงเดียว คือเราใช้ตัวโดมแบบ lantern มันจะให้แสงที่สว่างทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ แบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำงานคนเดียวคือไฟ Nanlite เอฟ เอส เนี่ย เราสามารถที่จะควบคุมผ่านตัวแอปในสมาร์ทโฟนได้นะครับ เพราะว่าไฟของเราเนี่ยมีบลูทูธ เดี๋ยวเรามาดูแสงที่ได้กันนะครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่หน้ากล้องของเราเนี่ย เรายังไม่ได้ปิดไฟหลักของเรา นี่เดี๋ยวผมจะเริ่มปิดไฟหลักของเราก่อนนะครับ ตรงนี้ปิด ปึ้ง ดวงที่หนึ่งผมปิดไปแล้วนะครับ ดวงที่สองอยู่ข้างหลังตรงนู้น ปิดไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับทั้ง Home Studio เราเนี่ยมีไฟแค่เพียงดวงเดียวก็คือไฟที่อยู่ทางหลังกล้องนะครับ ที่ผมได้วางไว้นะอ่ะต่อไปนะครับเราก็เข้าไปควบคุมผ่านตัวแอป Nanlite ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เชื่อมต่อตัวแอปในสมาร์ทโฟนนะครับ เข้ากับตัวไฟหลักของเราแล้ว มีเพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วแสงที่ได้นะตอนนี้ก็คือสว่างขึ้นมาแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมให้ดูแบบไม่มีแสงก่อนปุ๊บอันนี้คือไม่มีแสงนะครับ แล้วถ้าเกิดเราใช้เป็นไฟบ้านล่ะ ผมจะลองเปิดไฟบ้านให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อันนี้คือไฟนีออนหรือว่าไฟบ้านนั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าเราไม่สามารถควบคุมทิศทางของแสงได้นะ เมื่อเราติดไปแล้วเราต้องย้ายตัวเราเองออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไฟสตูดิโอเนี่ยเราสามารถที่จะเคลื่อนย้าย เรานั่งอยู่ที่เดิมได้ เราสามารถย้ายแสงไปได้ทุกที่เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของไฟข้างบนเนี้ย ไฟที่ติดบ้านไฟนีออนไฟอะไรต่างๆเนี่ยแสงมันไม่ตรงนะครับ แสงมันค่อนข้างเพี้ยน แต่ว่าไฟของทาง Nanlite นะครับ แสงสีสันอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างตรง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีไฟสตูดิโอนะครับในการทำรีวิวให้ได้แสงสวยๆ เดี๋ยวผมปิดไฟบ้านก่อน ตอนนี้นะครับมืดสนิทเลย เราจะเปิดแสงเลยนะครับปุ๊บ แบบนี้อ่าแค่นี้ก็สว่างใสทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ความสว่างนะครับ ผมใช้แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ยังเหลือกำลังไฟอีกเยอะมากนี่ แสงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวผมขยับเข้าไปใกล้นิดหนึ่งประมาณนี้ นี่คือแสงที่มาจากตัวไฟ Nanlite เอฟ เอส สามร้อย บี อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดใครงบประมาณไม่เยอะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัว Nanlite เอฟ เอส สามร้อย บี ก็ได้ เป็นตัว Nanlite เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับ เราได้เรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกนะครับ แบบที่หนึ่ง คือจัดกันแบบง่ายมาก วางไว้ทางหลังกล้องใส่ตัว softbox แบบ lantern จบเลย แบบนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะรีวิวเป็นเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ แสงที่ได้ออกมานะครับ ก็สว่าง นะสวยใสแบบนี้แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นเรื่องของทิศทางของแสงอะไรต่างๆนะครับ ต้องการแค่ความสว่างแล้วก็ความสวยของแสง สามารถที่จะใช้เทคนิคที่หนึ่งนี้ได้เลยนะครับ ความแรงตัวนี้ แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนี่ ผมเปิดกำลังไฟอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับอืมกำลังไฟเนี่ยยังเหลืออีกเยอะมากๆอ่าอันนี้ก็คือแสงที่ได้แบบที่หนึ่งนะครับวางไว้ทางหลังกล้องเดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองกันบ้างดีกว่านะครับว่าเราจะมีการจัดแสงแบบไหนเดี๋ยวเราไปเลื่อนไฟกันก่อนนะครับเพื่อไปอยู่ในตำแหน่งที่สองนะไปเลยครับในตำแหน่งที่สองนะครับผมจะเล่นเรื่องของเฉดเงาบนใบหน้านิดหนึ่งเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเฉดเงาเลยคือแสงมาตรงๆเลยในเรื่องของความสว่างอย่างเดียวเลยแบบนี้นะครับแบบที่สองเราจะย้ายตัวไฟเนี่ยมาทางด้านข้างแล้วแล้วคราวนี้นะครับเราจะมีตัวช่วยก็คือตัวแผ่น reflect หรือว่าแผ่นสะท้อนแสงนั่นเองเราจะนำมาทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟทางด้านหลังตรงนู้นก่อนปึ๊บอ่ะเรียบร้อยตอนนี้เราเหลือไฟเพียงดวงเดียวก็คือไฟตรงนี้นะครับตั้งไว้ทางด้านข้างเปิดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วอันนี้อุปกรณ์ที่เราจะนำมาช่วยก็คือแผ่นสะท้อนแสงหรือ reflect หรือว่าใครจะใช้แผ่นโฟมก็ได้ถ้าสังเกตบนใบหน้าดีๆนะครับคือใบหน้าของเราเนี่ยสว่างข้างหนึ่งมืดข้างหนึ่งนะครับเงาเนี่ย contrast ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเราอยากลด contrast หรือว่าเงาดำให้มันน้อยลงนะครับก็คือใช้แผ่น สะท้อนแสงนะครับเราติดตั้งไว้ทางด้านข้างแบบนี้ได้เลยนะจะหาอะไรตั้งไว้ก็ได้นะครับแค่นี้เองเราก็ได้แสงเงาที่นุ่มมากขึ้นอ่าเห็นไหมถ้าเกิดไม่มี อันนี้คือไม่มีถ้าเกิดดูใบหน้าคือมันจะมีเงาเยอะมากๆเลยนะครับเราจะใช้ตัวเนี้ยเข้ามาสะท้อนทำให้หน้าของเรานะครับมันดู soft ขึ้นแบบนี้แค่นี้เองเราก็จะได้ตัวไฟแบบ key light fill light เป็นที่เรียบร้อยอันนี้คือแบบที่สองเล่นทิศทางของแสงนิดนึงนะครับทำให้หน้าของเราเนี่ยดูมี shape ดูมีมิติมากขึ้นนะก็ยังใช้ไฟแค่ดวงเดียวเหมือนเดิมตรงนี้ใช้แผ่นสะท้อนแสงเข้ามาหรือว่าจะใช้เป็นแผ่นโฟมก็ได้อันนี้ก็คือสองเทคนิคในการใช้ไฟดวงเดียวจัดแสงให้สวยแบบง่ายๆนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคแบบไหนในการจัดแสงเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วสวัสดีครับ